โอ้ย สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว sansfly TV นะครับ <laughs> วันนี้เพิ่งไปปั่นจักรยานเสร็จ กลับมาเผาขยะหลังบ้านนะครับ ให้ดูหลังบ้าน โอ้โห เขียวเลยเห็นไหม ช่วงนี้ หน้าฝนผ่านไป หน้าหนาวกำลังจะมา โอ้โห ดูสิ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่า ใครอยากจะรู้นะครับว่า ในสวนของเราอ่ะมีแมลงวันทองหรือเปล่านะ ไปทำให้ ตัวเองมีเหงื่อออกนะครับ เดินไปเดินมาออกกำลังกายอะไรก็ได้นะ เสร็จแล้ว ถ้าในสวนของเราอ่ะมันมีแมลงวันทองอยู่นะครับ ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรก็ตามเนี่ย สิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเลยนะครับ คือเหงื่อออกปั๊บมาเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า ตัวแมลงวัน ผลไม้ชนิดอะไรนะครับ ที่มาเกาะที่ขาของผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เจ้าตัวแมลงวันทองที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ เขามีชื่อว่าแมลงวันไผ่นะครับ เราจะสามารถพบได้ในบริเวณที่มีการปลูกไผ่ นะครับ แล้วก็ถ้าให้เจอจริงๆเนี่ยจะต้องมี หน่อไม้นะครับ ขึ้นใน ต้นไผ่นั้นๆด้วยนะครับ
เนี่ยครับ ตรงนี้ผมเผาขยะไว้นะ ก็ เดินห่างออกมาประมาณสัก เท่าไหร่เองเนี่ย 5 เมตรเองเห็นไหมนี่ โหกอไผ่ นู่น ประมาณ3กอใหญ่ๆเลยนะครับ ผมว่า มันน่าจะเริ่มมีพวก หน่อไม้แล้วนะครับ ก็เลย แมลงวันไผ่เลยเข้ามาเริ่มที่จะเจาะทำลายนะครับ นี่วิธีการทดสอบนะครับ หาตัวเจ้าแมลงวันทองหรือแมลงวันผลไม้ในสวนด้วยเหงื่อนะครับ ให้ผลที่ ใกล้เคียงนะครับ หรือว่าเหมือนกันเลยนะครับ กับการใช้กับดักด้วยเหยื่อโปรตีนนะครับ ได้ผลเนี่ยผมว่าเกิน 90% แน่นอนนะครับ มีความแม่นยำมากๆเลยนะครับ ถ้าใครนะครับที่ ใช้เหยื่อโปรตีนอยู่นะครับ แล้วก็ ไม่เจอแมลงวันผลไม้หรือแมลงวันทองที่กับดักเลยเนี่ย ไม่ต้องเสียใจนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปหาสารล่ออย่างอื่นนะครับ เพื่อจะมาทดสอบดูว่า เอ๊ะ มันจะต้องให้ได้ตัว ของแมลงวันทองเข้ากับดักอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นเลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราทดสอบด้วยเหงื่อ หรือทดสอบด้วยเหยื่อโปรตีนแล้วเนี่ย มันไม่เจอ <laughs> ไม่เจอแมลงวันทองเลยนะครับ นั่นก็คือแสดงว่า ในบริเวณนั้นนะครับ เนี่ยในบริเวณนั้นอ่ะ ไม่มีแมลงวันทองอยู่ หรือไม่เกิดการระบาดของแมลงวันทองนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองเอาเทคนิคดีๆนี้นะครับ ไปแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนทั่วๆไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ